ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยังมาแรงสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลงสายจักหน้อยนะครับลงคำจักหน้อยนะครับเพราะว่าแนวทางของแอด มื้อนี้นะครับ ติดภารกิจส่วนตัวก็คือว่านเขาครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่านเขานะครับ ครับมาลงสายจักหน่อยเราเลขของแอดนะครับก็มีอยู่สี่คู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มีอยู่ทั้งเบิดแค่สี่คู่นะครับ ตัววิ่งตัวเจาะของแอดนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฟันหกลูดหกนะครับ ฟันหกลูดหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีอย่างแดเนาะครับเนาะ แนวทางของแอดเดี๋ยวแอดจะไปเขียนให้พี่น้องเฮา เบิ่งเฮาชมไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า อยู่นี่นะครับมันแดดส่องนะครับพี่น้องซี่พี่น้องเขาสิไปเห็นตัวเลขแนวทางนะครับ ครับเอาให้แล้วเซ็ตมือนี้เนาะครับเนาะหน้า สามแปลงนะครับ <coughs> หน้าทั้งเบิดก็ประมาณ สิบกว่าไร่นะครับพี่น้องซี่ ครับฮอดฤดู ทำหน้าแล้วนะครับฤดูว่านเขาแล้วนะครับ ถ้าว่านซาจักน้อยนะครับฝนมานะครับจะเฮ็ดลำบากเฮ็ดยากนะครับก็เลยต้องเฮ็ด ช่วงหน้าแห้งๆแล้งๆนะครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนสี่จะเข้าเดือนห้านะครับ ครับหลังสงกรานต์ก็เริ่มลงให้ลงหน้าแล้วพี่น้องซี่ทางบ้านของแอดนะครับ อ่ะพี่น้องนะครับมาชมแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ มาดันทางนี้นะครับ แดดบ่ส่องนะครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีหกยังแดงเนาะครับเนาะ ครับวิ่งหกนะครับพี่น้อง หกสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกสี่นะครับ หกสองหกสี่นะครับพี่น้อง หกห้านะครับ ครับตัวกันที่แอดเป็นห่วงนะครับก็คือ สองห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาแห้งคือกันนะครับ นี่คือเลขติดหกก็คือมีหกสองนะครับหกสี่หกห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอนะครับ เอาเลขวิ่นสี่ตัวนะครับ มีหกนะครับ มีสองนะครับ มีสี่นะครับมีห้า ตัวเน้นตัวเจาะของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟันเน้นๆแข็งๆเนาะครับเนาะ เม็ดเดียวนะครับเขียนๆเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกสองนะครับ เน้นที่สุดก็คือหกสองนะครับ อ่ะสำหรับแนวทางของแอดมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับให้โชคให้มานให้เฮงให้ปังนะครับไปนำกันกับแนวทาง ลาวพัฒนาของแอดนะครับพี่น้องซี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ